สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลูกสาวปังมากส่องราคาชุดลิซ่าใส่ขึ้นคอนเสิร์ตที่ไทยสวยสะใจแม่แม่กรี๊ดสนั่นเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงโลกจริงๆครับสำหรับลิซ่าลลิสามโนบาลเพราะไม่ว่าเธอจะหยิบชุดอะไรใส่บอกเลยว่าชุดนั้นจะต้องขายหมดเกลี้ยงแถมใส่แต่ละชุดก็ยังดูสวยและแพงแบบสุดๆแม้ว่าจะใส่เพียงเสื้อยืดธรรมดาธรรมดาแต่ลิซ่าก็ยังดูโดดเด่นและมีออร่าสุดๆล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาแห่งชาติสนามศุภชลาศัย blackpink ได้มาระเบิดความมันกับคอนเสิร์ต blackpink World Tour Born Pink Bangkok และสำหรับชุดสุดแซ่บที่ลิซ่าใส่ขึ้นโชว์โซโล่ของตัวเองมาจากแบรนด์ดังอย่าง เอ อาร์ อี เอ เสื้อสุดเซ็กซี่มีมูลค่า แปดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ในส่วนของกางเกงขาสั้นที่ใส่มีราคาอยู่ที่ สี่หมื่น บาท รวมทั้งชุดราคาจะตกอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนั่นเองครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ